ดูจากที่งานวันนี้แหละครับ คือมันการันตีจริงๆว่าคนรักโม เยอะจริงๆ ทุกคนพร้อมที่จะช่วยแบบไม่มีข้อแม้ใดๆทั้งสิ้น ไม่ว่าจะหนักหรือจะเบาช่วยได้มากช่วยได้น้อย ทุกคนก็
ช่วยกัน
มาช่วยจริงๆครับ เห็นแล้วมันแบบ คืออยากพูดแทนทุกคนที่ไม่ได้
แต่ว่าเขารับรู้อะแต่ว่าเขารับรู้
ครับ
ว่ามีคนรักเขามากขนาดนี้เหมือน
เมื่อสักครู่เห็นเอาดอกไม้ไปให้โมด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะได้บอกอะไร
ก็บอกเพราะผมก็พูดสั้นนะบอกโมมาแล้วนะแค่นี้
เพราะส่วนตัวพี่แจ๊สพี่แจ๊สก็แบบว่าได้เจอได้ร่วมงานได้สนิทสนมกันอะไรอย่างเงี้ย
เพราะ
ใช่ใช่ครับใช่ฮะแต่ว่าแค่ในช่วงเวลาที่ เราไม่ค่อยได้เจอกันข้างนอกเท่าไหร่แต่เจอที่ทำงานแต่ว่า โทรศัพท์เนี่ยจะก็คุยกับแจงถ้าส่วนใหญ่ด้วยความที่เขาก็ผู้หญิงด้วยกันนะเนาะครับผม
พี่แจง
ช่วงที่ร่วมงานมีการปรึกษากันไหมคะ มี
อะไร
ปรึกษามีคุยกันอะไรไหมคะ
ความประทับใจอะไรประมาณเนี้ยพี่แจ๊ส
เรา
คือ
คุยกันเราก็ยังดีใจที่โมยัง เขาเปิดใจคุยเรื่องชีวิตเขากับเรา ใน ก่อนหน้านี้เนาะเราก็เลยรู้สึกว่า เออขอเวลาให้เขาอีกสักนิดนึงไม่ได้หรออะไรอย่างเงี้ยมันรู้สึก
ครั้งล่าสุดที่คุยกันไปช่วงเมื่อไหร่ครับพี่แจง
มันพูดไม่ออก ต้นกุมภาค่ะ
ก็ยังบอกเขาเจอภาวะโรค
ใช่ โรคซึมเศร้า
ซึมเศร้าอะไรของเขาด้วยนะก็
แต่เขาก็บอกว่าเออเนี่ยเขาพร้อมที่จะลุกขึ้นสู้แล้วนะอะไรอย่างเงี้ย น้องบอกว่าโอเคถ้าเกิดมึงพร้อมเดี๋ยวกูก็พร้อมนะอะไรอย่างเงี้ย คือโมไม่เคยพูด เกี่ยวกับโรคเขาอ่ะซึ่งเขา อยู่กับความทรมานกับโรคเขาแต่วันนี้เขาพร้อมที่จะลุกขึ้นสู้แต่แค่ว่าแบบเวลามันมีให้เขาไม่พอเท่านั้นเองใช่
อย่างแจงเองก็คือมี action เยอะเหมือนกันเนาะในการเสียชีวิตของโมครั้งนี้
มันจุกอกมากกว่าเนาะ มันพูดเป็นคำพูดไม่ได้อ่ะมันอยู่ในใจเราหลายๆอย่าง
ณตอนนี้ยังติดใจอะไรอยู่บ้างไหมคะ
ไม่อะค่ะตอนนี้คือสุดท้ายคืออยากให้เขาไปในทางที่ดีอยากให้เขาไปเจอพ่ออยากให้เขาไปอยู่ในอ้อมกอดของพระเจ้านี่คือสิ่งที่เพื่อนอยากให้เขาได้เจอเป็นครั้งสุดท้าย นะ
ในส่วนพี่แจ๊สอยากจะบอกอะไรพี่โมไหมสำหรับวันนี้
ก็ขอให้แบบให้น้องอยู่ในที่ที่ดีที่สุดบุญกุศลที่ได้ทำมา อาจจะไม่เขาเป็นคนที่ไม่ได้บอกใครหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ขอให้ มันส่งเขาไปในทางที่ดี ครับผมก็ขอให้น้องอยู่ในที่ที่ดีที่สุด สบายที่สุด ลำบากมาช่วงนึงแล้วเนาะ พอจะลุกก็ลุกขึ้นสู้อีกก็ เป็นอย่างนี้ไปนะครับขอให้อยู่ในภพภูมิที่ดีเจอแต่ ที่ดีๆนะครับ
ได้ให้กำลังใจอะไรเบิร์ดบ้างคะตะกี้เขึ้นไปได้
ได้เดินได้คุยกันอะไรอย่างเงี้ยครับคุณแจ๊ส
ก็เยอะอยู่ครับก็เยอะอยู่ครับเราเข้าใจนะ เราเข้าใจแล้วผมว่าเชื่อว่าทุกคนก็เข้าใจเขาอ่ะคนเป็นแฟนกันอ่ะบางที เขาอาจจะได้คุยอะไรกันมากลึกซึ้งมากกว่าที่เราสัมผัสอยู่แล้วผมก็เลยเข้าใจก็คุยกับเขาก็ให้กำลังใจเขานะฮะ เราก็ทำได้เท่านี้เนาะ ให้กำลังใจเขา ครับ
หลังจากนี้ความตั้งใจอยากจะช่วย support อะไรทางพี่เบิร์ตต่อไหมสำหรับตัวพี่แจ๊สเอง
ก็บอกมือแล้วถ้าบอกได้เสมอครับ ได้เลยมีอะไรช่วยบอกได้เลยครับ
โอเคเนาะ
ครับ
โอเคครับขอบคุณค่ะพี่ๆเดี๋ยว
ครับ
insert นิดนึงเนาะ